คุณเคยรู้สึกไหมว่าความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นั้นมีพลังบางอย่างที่ลึกล้ำเกินจะอธิบาย บางคนแค่เดินเข้ามาในชีวิต แต่เขาเปลี่ยนทุกอย่างในใจคุณไปตลอดกาล หนังสือเล่มนี้เมื่อจักรวาลพาเรามาพบกัน จะพาคุณเดินทางสู่การเข้าใจพลังงานของความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลลึกซึ้ง จากบทนำจนถึงบทสุดท้าย หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงแต่พูดถึงเรื่องความรัก แต่เปิดเผยมิติทางจิตวิญญาณของความสัมพันธ์ทุกแบบ รักที่เปลี่ยนแปลงเรา ความสัมพันธ์ที่ทำให้เราตื่นรู้ บาดแผลในอดีตที่ฉุดเราไว้และการฟังเสียงของหัวใจอย่างแท้จริง สิ่งที่คุณจะได้จากหนังสือเล่มนี้ เข้าใจว่าทำไมบางความสัมพันธ์จึงเข้ามาเขย่าชีวิตเรา ฟังเสียงพลังงานที่เปลี่ยนแปลงความรู้สึกโดยไม่รู้ตัว รู้ทันว่าความผูกพันบางอย่างอาจเป็นบทเรียนของจักรวาล เปลี่ยนความทุกข์จากความรักให้กลายเป็นพลังปลุกตื่น หากคุณรู้สึกติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่อธิบายไม่ได้ หากคุณเคยรักใครจนเจ็บลึก หรือยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมเขาคนนั้นถึงเข้ามาในชีวิตคุณ หนังสือเล่มนี้อาจเป็นประตูที่จักรวาลส่งมาให้คุณเปิดเอง เมื่อจักรวาลพาเรามาพบกัน หนังสือที่จะช่วยให้คุณฟังเสียงของดาวผ่านหัวใจของคุณเอง